มาต่อกันกับตอนที่สองนะคะ เรื่องของ self-esteem นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่า หก แกนหลักนะคะในการพัฒนา self-esteem เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอ ดูโน้ต จะบอกว่าใครที่จะมาเข้า Workshop วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ สิงหานะคะ Workshop พัฒนา self-esteem และความมั่นใจในตัวเองเนี่ยไม่มี PowerPoint นะคะ ทุกอย่างสอนมาจากในนี้นะคะ ประสบการณ์ความรู้ทุกอย่างที่อยู่ในนี้ค่ะนะคะ แล้วไม่มี PowerPoint นะคะ ไม่มีเลคเชอร์น่าเบื่อฟังแล้วหลับนะคะ ไม่มีนะคะ ทุกอย่างมาจากนี้ทุกอย่างทุกคนมีใครมีปัญหาอะไร มีเรื่องอะไรมาปรึกษาเอามาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะสอนทุกอย่างที่เท่าที่นารู้เลยเกี่ยวกับเรื่องของ self esteem นะคะ พร้อมทั้งมีแผนให้ไปลงมือปฏิบัติจริงนะ ทุกคนจะได้สมุดแบบนี้ค่ะ นะคะ คือนิดาเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ชอบใช้สมุดแบบนี้มาก มันหนามาก แล้วมันจดได้เยอะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเขียนนะคะ แล้วก็การเขียนเนี่ยสำคัญมากนะคะ ใครที่เคยฟังนะพูดในหลาย ๆ คลิปว่าการเขียนมันสำคัญมากนะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า เอ๊ะนะมองอะไรนะมองอะไรเวลานะก้มดูพูดเนี่ยนิด้าเป็นคนขี้ลืมนะ แทบจะเป็นคนที่เหมือนแบบสมาธิสั้นนิดนึง แล้วก็แบบขี้ลืมเพราะว่าในหัวมันเหมือน ซี พี ยู เนี่ย มันประมวลข้อมูลวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลา อันนี้เล่าให้ฟังเผื่อใครสงสัย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเลยเป็นคนขี้ลืมเนี่ยก็กลัวจะพูดไม่ครบ กลัวจะลืมประเด็นนั่นประเด็นนี้ก็เลยต้องเอาสมุดที่ตัวเองจดไว้ว่ารวบรวมไว้ว่าจะพูดประเด็นอะไรบ้างเนี่ยนะคะ มาดู หก แกนหลักนะคะ ในการพัฒนา self esteem มีอะไรบ้าง ซึ่งงานอันนี้คืองานของ Nathaniel Branden นะคะ ไม่ได้เป็นแบบว่าอัจฉริยะที่คิดขึ้นมานะคะ ไม่ใช่นิดาไม่ใช่อัจฉริยะที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยทางด้านจิตวิทยาที่มีมายาวนานนะคะ Nathaniel Branden นะคะ ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะคะ เขาคิดออกมาว่ามี หก แกนหลักนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างมาฟังแล้วทุกคนก็จะถ้าคิดตามจะอ๋อเข้าใจละว่าทำไมฉันถึงขาด self esteem หรือทำไมฉันถึง self esteem สูง อันที่หนึ่งคือ self acceptance คือการยอมรับตัวเอง นั่นแปลว่าอะไร ด้านที่ดี ด้านที่ไม่ดี ด้านที่น่าอับอาย ทุกอย่างฉันยอมรับได้หมด ฉันยอมรับ ความยอมรับมันคือการที่เราไม่ต่อต้านมัน เราโอเคกับมันอะถูกปะนะคะไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนที่ perfect นะ แต่คนที่ self esteem สูงเนี่ยนะไม่ได้แปลว่ามันเขา perfect แต่ว่า ข้อเสียบางอย่างที่เขามีอะเขาหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนกับข้อเสียเหล่านั้น มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าสำคัญ แต่ถ้ามันเป็น สิ่งไม่ดีที่อยู่ในตัวเขาที่สำคัญสำหรับเขา เขาก็จะไปพัฒนามัน นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงเอยแล้วเมื่อคุณพัฒนา self esteem คุณจะเหลืออะไรอยู่กับตัวเองบ้าง เมื่อพัฒนาแล้วเนี่ย คุณก็จะอยู่กับสิ่งที่คุณโอเคกับมัน สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่เอออาจจะไม่ได้ชอบมาก แต่ก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้ต่อต้านมันนึกออกไหมคะ นั่นแหละมันคือการที่คุณสามารถที่จะมองกระจก เห็นตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่า อืม คนคนนี้ที่ฉันเห็นในกระจกอ่ะ คือคนที่แบบใช้ได้เลยนะเนี่ย ฉันชอบคนคนนี้ นะคะซึ่งมันไม่ใช่การหลงตัวเอง มันไม่ใช่ narcissism ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มันคือการที่เราชอบตัวเองจริงๆอะจากภายในสู่ภายนอกอะนึกออกไหมคะทั้งแพ็กเกจเนี้ยนะคะ โดยที่เราไม่ได้ไม่ชอบเราไม่ได้เกลียดเราไม่ได้ต่อต้านอะไรที่อยู่ในตัวเอง สิ่งที่เราจะสังเกตได้คนที่ high self esteem เนี่ยนะคะเขาจะดูแบบสงบอะดูมีจิตที่สงบความหมายคือหมายถึงว่าเขาจะรู้สึกแบบพอใจกับตัวเองที่เขาเป็นแบบนั้นน่ะ นะคะไม่ได้รู้สึกว่า ต้อง พิสูจน์ให้ใครมารักมาชอบเขา คือเพราะว่าเขาแบบเขาโอเคที่เขาเป็นคนแบบนี้อะนะคะเขาพอใจเขามีความสุขเขา happy กับการที่เขาเป็นแบบนี้ทั้งแพ็กเกจอะโดยที่ไม่ต้อง perfect อะนะคะ อ่ะ อันที่สองนั่นคือ self acceptance คือการยอมรับตัวเองนะ อ่ะพอคิดตามได้ไหมว่าถ้า low self esteem ก็คือไม่ยอมรับตัวเองไงนะไม่ยอมรับตัวเอง ไม่ชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้เกี่ยวกับตัวเอง อ่าอันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่สวย ฉันไม่ชอบนิสัย อันนี้อันนั้นของฉัน ฉัน แบบนึกออกไหมก็คือยิ่งไม่ชอบตัวเองมากเท่าไหร่ก็คือยิ่ง low self esteem เท่านั้นนะ ไม่ชอบแล้วก็แบบพอเราไม่ชอบเราก็ไม่ยอมรับไง มันคือการที่เราไม่ยอมรับหลาย ๆ สิ่งที่อยู่ในตัวเรานะคะอันที่สองคือ living consciously นะคะคือการใช้ชีวิตแบบมีสติ นะคะการใช้ชีวิตแบบมีสติรู้ว่าในวันวันหนึ่งวันหนึ่งเนี้ยเราต้องทำการตัดสินใจทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน การตัดสินใจนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กไปยันเรื่องใหญ่ นะคะเช่น อะไรล่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือการตัดสินใจละนะตัดสินใจที่จะหยิบปากกาอันนี้ขึ้นมาด้วยมือขวา นี่คือการตัดสินใจละ นะหรือหรือแบบที่ในบรรดาปากการ้อยแท่งที่วางอยู่ทำไมเลือกหยิบแท่งนี้ขึ้นมา นั่นก็คือการตัดสินใจแล้วนึกออกไหมคะ หรือ เลือกที่จะพูดกับเพื่อนแบบนี้ก็คือการตัดสินใจละถูกไหมเลือกที่จะเหวี่ยงใส่เพื่อนนั่นก็คือการตัดสินใจละเลือกที่จะพูดดีกับเพื่อนก็คือการตัดสินใจละเลือกที่จะรับฟังเพื่อนด้วยความใจเย็นนี่คือการตัดสินใจละถูกไหม เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยสามหมื่นห้าพันการตัดสินใจนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่มีสติเราก็จะดำเนินชีวิตไปด้วยอารมณ์อีโก้จะควบคุมชีวิตเรานะคะ แน่นอนผลลัพธ์ไม่ออกมาดีแน่นอนถ้าอีโก้ควบคุมชีวิตเรานะคะแต่ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยสติเรารู้ว่าทุกทุกอย่าง สามหมื่นห้าพัน การตัดสินใจเนี่ยคงใช้สติทั้งหมดเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องมีระบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะนี่เป็นกลไกการทำงานของสมองเพื่อประหยัด การใช้สมองนะคะมันจะมีอะไรมันค่อนข้างอัตโนมัตินี่คือเหตุผลนี่คือบทบาทของจิตใต้สำนึกนะคะคือการตัดสินใจอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคิดไม่ต้องประมวลข้อมูล แต่ในเรื่องใหญ่ๆในเรื่องสำคัญในชีวิตเราเนี่ยนะคะถ้าเราตัดสินใจเราใช้ชีวิตด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ยนะคะ ผลลัพธ์เป็นไงผลลัพธ์มันก็จะดีไงนะคะแล้วผู้ที่มี self esteem ที่สูงเนี่ยก็จะใช้ชีวิตด้วยสติค่ะไม่ได้ใช้ชีวิตไปแบบไปตามอารมณ์ไปตามอีโก้ของเรานะคะ อันที่สามคือ self responsibility คือการรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ในชีวิตของเรานะคะ มันจะมีคำพูดหนึ่งที่ฉันพูดบ่อยๆว่าเรารับผิดชอบผลลัพธ์ในชีวิตของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ได้แปลว่าเราควบคุมฝนตกฝนไม่ตกรถติดไม่ติดไม่ใช่ แต่เมื่อสิ่งต่างๆสภาวะการสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดกับเราเนี่ยเราเลือกไม่ได้เนี่ยเราเลือกได้บางอันแต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราเลือกได้เช่นเราเลือกให้วันนี้ฝนตกหรือฝนไม่ตกไม่ได้ถูกไหม เมื่อมันเกิดแล้วอ่ะเรามีการตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไรนี่แหละคือการที่มันอยู่ในการควบคุมของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพื่อนโทรมาว่าเรา เราเลือกได้ว่าเราจะตอบสนองแบบไหนเราจะว่ากลับเราจะโมโหตอบหรือเราจะใจเย็นๆแล้วถามเขาว่าเขาเป็นอะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือว่าเขาโกรธเราเรื่องอะไรหรือเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเราต้องขอโทษหรือเปล่าเราต้องปรับปรุงตัวเองหรือเปล่าถูกไหม เราเลือกได้นะคะนี่คือการรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ในชีวิตของเราเราอยากให้ผลลัพธ์ในชีวิตของเราเป็นยังไงเราต้องทำให้มันเป็นแบบนั้นนะคะนี่คือ self responsibility นะ อันที่สี่คือ self assertiveness คือการยืนหยัดในตนเอง นะคะทั้งการ ยืนหยัดต่อการตัดสินใจต่อสิ่งที่เราต้องการต่อจุดยืนของเราต่อมุมมองความคิดของเรานะคะเหล่านี้คือ self assertiveness เคยพูดเรื่องนี้เคยมีวิดีโอเรื่องนี้พูดไปแล้วนะ มันคือการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเลยนะเวลาที่เราเห็นคนทำผิดหรือคนทำไม่ดีกับเราหรือคนทำไม่ดีกับคนอื่นเนี่ยแล้วเรา assert ตัวเองคือเราพูดออกไปไม่ได้แค่ตรงๆแต่ว่าเรายืนหยัดในจุดยืนของเรา นะมันหมายถึงการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะ อันที่ห้าคือ living purposefully คือการใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความหมายรู้เป้าหมายชีวิตรู้ว่าฉันเกิดขึ้นมาตื่นมาทุกวันมีลมหายใจอยู่บนโลกเนี่ยทำประโยชน์อะไรให้กับคนบ้างทำอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นคนที่ทำงานอาจจะเป็นคนในโลกใบนี้เนี่ยนะคะ เราทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้นยังไงบ้างนะคะคือเรามีชีวิตที่มีเป้าหมายมีความหมายนะ และอันที่ห้า personal integrity ก็คือการมีศีลธรรมจรรยาบรรณ นะคะคุณธรรม นะคะส่วนตัวของเรานะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาเชื่อมโยงให้ฟังนะคะว่าแล้วแล้วทุกคนจะเห็นภาพค่ะว่า พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกมาให้มี self esteem สูงมันเชื่อมโยงกับหกแกนหลักทั้งหมดนี้เลยนะคะ โดยเดี๋ยวเราจะพูดประเด็นแรกก็คือการเลี้ยงลูก แบบให้ความรักแบบไร้เงื่อนไข นะคะ การเลี้ยงลูกให้ ลูกรู้สึกว่าเขาได้รับความรักที่ไร้เงื่อนไขแปลว่าอะไรไม่ต้องเก่งไม่ต้องสวยไม่ต้องหล่อไม่ต้องประสบความสำเร็จพ่อแม่ก็รักนั่นคือการรักแบบไร้เงื่อนไข unconditional love นะแต่ถ้าเรา ให้ความรักที่มีเงื่อนไข เขาเรียก conditional love นะหลายๆคนทำโดยที่ไม่รู้ตัว เช่น เช่นอะไร พูดเปรียบเทียบลูกกับคนอื่น ที่เรารู้สึกชื่นชม หรือรู้สึกว่าลูกบ้านนู้นสำเร็จกว่า ลูกบ้านนี้สวยกว่า ลูกบ้านนี้หล่อกว่า ลูกบ้านนี้ได้เหรียญรางวัลเยอะกว่า โฟกัส มีการเปรียบเทียบ ถูกไหมคะทำให้ลูกเกิดอะไร อันนี้ไปเชื่อมโยงกับเรื่องอะไร เรื่องการยอมรับตัวเอง self acceptance การที่พ่อแม่เปรียบเทียบลูกทำให้ลูกรู้สึกไม่ดีพอทำให้ลูกรู้สึกว่าถ้าลูกไม่ดี พ่อแม่จะไม่รัก นี่มันคือการทำให้เด็กไม่ยอมรับตัวเอง ขาด self acceptance แล้วก็เลยทำให้ self esteem ต่ำนะคะ เดี๋ยวจะไปพูดต่อในคลิปที่สามค่ะ